มาสักหน่อย
อ่ะขอถามจุดเริ่มต้นของการเกิด T-Pop อันนี้ขึ้นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จริงๆก็มาจากคอนเซปต์เรื่องของเวลาที่ทางไทย AirAsia เราให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ Talent ความเป็นศิลปิน แล้วก็จริงๆ ดี เอ็น เอ ภายในของไทย AirAsia เองเราเองอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะสดใสแล้วก็มีความสนุกอยู่ในตัว ทุกคนมี energy แล้วก็พร้อมที่จะ deliver แล้วก็ส่งมอบในสิ่งที่ได้รับโจทย์มา
การคัดเลือกน้องๆแต่ละคนมามายังไงครับ
มาจากทีมงานนะคะของการคัดเลือก Rising นะคะช่วยช่วยในการที่จะมาช่วยคัดเลือก แล้วก็เราทางค่ายนะคะมีการคัดเลือกในส่วนคนที่ vocal นะคะร้องเพลงเด่นเต้นนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็
main dance main vocal
ใช่เพื่อมาผสมให้ให้มีความกลมมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีความยากไหมครับกับการ casting น้องๆมาแต่ละคนจากจากลูกเรือเนาะ
จริงๆก็ ใช่ค่ะจะไม่ใช่ลูกเรือโดยทั้งหมดนะคะจะเป็นพนักงานปฏิบัติภาคพื้นด้วยนะคะ
นะฮะ ลูกพื้นด้วยอ่า
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะก็ก็เป็นการ mix กันในทีมก็ก็น้องๆทุกคนก็มีความตั้งใจแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะ
ครับขอถามถึงชื่อวงครับมันเกี่ยวข้องกับตัว AirAsia ไงบ้างครับ
จริงๆก็มาจากเวลานะคะเราเราสลับให้มันฟังดูง่ายขึ้นเข้ากับกลุ่ม Gen Z มากขึ้นก็ปรับมาเป็น Véra นะคะอันนี้ก็เพื่อให้จดจำได้ง่ายขึ้นค่ะ
เนื้อหาของเพลงล่ะครับมันจะเกี่ยวกับเวลาหรือมันมาโยงเชื่อมกับสายการบินของเราได้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะก็คือเป็นเพลง TikTok Say It นะคะ TikTok Say It เนี่ยก็
ครับ
TikTok มันก็จะเป็นเหมือนเสียงนาฬิกานะคะดังตรงนี้อยู่ซึ่งเนื้อเพลงอาจจะฟังเป็น easy listening สำหรับเด็กกลุ่มใหม่รุ่นใหม่นะคะ Gen Z นะคะก็จะฟังง่ายนะคะแต่ว่าเนื้อหาก็อาจจะอย่างที่น้องเอมมาอธิบายก็จะมีในเรื่องของเวลาไม่เคยคอยใครนะคะ
อ่า
ทางเราก็อยากสื่อสารให้กับทุกคนทุกเจนด้วยเหมือนกันว่าในส่วนของ AirAsia เราให้ความสำคัญในเรื่องเวลาในเนื้อเพลงก็จะมีในความหมายตรงนี้ด้วย
กว่าจะมารวมตัวน้องๆกลุ่มนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับหรือคนที่อยู่ในภาคพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยมันยากง่ายขนาดไหนครับ
จริงๆอย่างที่บอกว่าในเชิงของ การรวมตัวกันตรงนี้ก็ก็ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะแต่ว่าก็เราพยายามจัดสรรเวลาให้น้องๆด้วยเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกจริงๆมันอาจจะเป็นครั้งแรกนะคะในในในการที่สายการบินจะมาทำแบบนี้แต่ว่า ทางเราก็คิดว่าในเชิงของการบริหาร efficiency กับในทีมกันเองเนี่ยก็ทำได้ก็ทำให้ค่อนข้างวันนี้ค่อนข้าง success ในการ launch นะคะ
มัน มันช่วยหนุนภาพด้านใดให้เอเชียบ้างอะฮะสำหรับการสร้างวง T-Pop ขึ้นมา
จริงๆก็ทั้งภายในเองแล้วก็ภายนอกเองนะคะเราก็ตอกย้ำในเรื่องของเวลาเพิ่มมากขึ้นนะคะเราพยายามส่งผ่านตรงนี้ให้กับ ดี เอ็น เอ ของน้องๆในบริษัทในเชิงของทีม Operation ทุกส่วนนะคะทุกคนก็ ให้ความร่วมมือแล้วก็จริงๆทุกคนค่อนข้างตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้มากค่ะ
อันนี้เป็นเป็นธุรกิจใหม่ของ AirAsia เลยไหมฮะที่เปิดมาเปิดวง T-Pop เนี่ยมันเป็นมันเป็น
มีหลายท่าน
มันสาขาใหม่
มีหลายท่านถามเหมือนกันแต่จริงๆก็จริงๆมันเป็นการใช้ในส่วนของแบรนด์ซะส่วนแรกนะคะแต่ว่าถ้าทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี
แชร์
success เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการมองต่อไปใน future ได้
สำหรับผู้โดยสารอาจจะได้ฟังเพลงนี้ในเวลาเดินทางอะไรบนเครื่องไหมครับ
บนบนเครื่องใช่ไหมตอนบินอะไรเงี้ย
ได้ฟังแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีการติดต่อกับทีม
อ่า
Engineering ในการปรับเพลงบนเครื่องนะคะให้บนเครื่องของไทยแชร์เราจะมีเพลงนี้ประกอบไปด้วย
อ่า
วันนี้มีการจัดกิจกรรมและเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้โดยสารจะมีส่วนร่วมอะไรกับกิจกรรมในครั้งนี้บ้างหรือว่าทำ challenge อะไรบ้างกับทางที่ AirAsia จัด
เอ่ออาจจะมีกิจกรรมเสริมต่อจากนี้นะคะแต่ว่าก็อาจจะยังบอกตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าน่าจะมีแน่นอนค่ะจาก feedback ที่ที่เห็นนะตอนนี้นะคะ
ครับ
น้องๆจะขึ้นบนเครื่องไปเป็นลูกเรือกันทุกคนบ้างไหมฮะ
น้องยังบินตามปกติค่ะ
เนี่ย
จริงๆอย่างที่บอกว่าศักยภาพของพนักงานเราค่อนข้างแข็งแรงนะคะก็เขาสามารถทำได้ทั้งสองฟังก์ชันเลย
ค่ะ
แล้วน้องๆสามารถเต้นบนเครื่องได้ไหมครับถ้าเกิดผู้
บนเครื่องได้ไหมฮะ challenge บนเครื่องได้ไหมฮะ
ผู้โดยสาร request อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะขอดูเป็นโปรเจกต์นะคะถ้าถ้าเห็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ชอบมากๆก็อาจจะมีลักษณะนั้นได้ค่ะแต่ตอนนี้ยังนะคะ
งั้นให้ฝาก Véra ก่อนครับเดี๋ยวก่อนจะคุยกับน้องๆ
ยังไงก็ขอฝากนะคะน้องๆ Véra นะคะก็ TikTok Say It นะคะไลฟ์แล้วนะคะตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปวันนี้แล้วก็สามารถติดตามได้ทุกๆโซเชียลมีเดีย channel ของ AirAsia พร้อมกับช่วยกันปั่นวิวนะคะใน YouTube ด้วยแล้วก็ในเชิงของตัวสตรีมมิ่งเนี่ยก็จะมีผ่านทาง Spotify วันนี้ทุ่มหนึ่งเหมือนกันกับ Apple Music นะคะยังไงก็ฝาก ช่วยเหลือ ชมกันเยอะๆแล้วก็ช่วยกันปั่นวิวค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ เปิ้ลด้วยค่ะ insert
อ่ะเดี๋ยวน้องๆอยู่ต่อนะคะ
ค่ะ
จะบอกให้ insert ก่อนไม่ทันละโอเค
ไปแล้วไปแล้วไม่เป็นไร เอางั้นอีกทีหนึ่งค่ะอ่ะน้องๆเวลาทักทายก่อนนะเรามีเรามี
ค่ะ
เราต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีแบบแนะนำตัวของ
ท่าประจำตัววงไหมฮะ
อ่ะได้
เราไหม
อ่า
ได้เดี๋ยวหนู
โอเค
อ่ะ
ป่ะสวัสดีค่ะพวกเรา เวล่าค่ะ
เวล่า
อ่ะแนะนำตัวทีละคนค่ะใครยังไงคะ
ค่ะสวัสดีค่ะมินนะคะมิน Véra ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะไมค์นะคะไมค์ Véra ค่ะ สวัสดีค่ะ เพลง Véra นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจเน่ Véra นะคะ สวัสดีค่ะ เอ็มมา Véra นะคะ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับถึงมาจับพลัดจับผลูในการที่มารวมตัวกันเป็นวง T-Pop debut เป็นยังไงบ้างเริ่มที่น้องมินก่อนก็ได้ครับ
ก็ทาง AirAsia ค่ะเขาก็ส่งอีเมลมาเซอร์ไพรส์เรา ส่งอีเมลมาเซอร์ไพรส์เราว่าแบบว่าโอเคสิ้นปีนี้มีใครอยากจะเป็นดาวอยากเป็น star กับเขา
อ๋อ
อ่า
บ้าง เราก็เอ๊ะน่าสนใจเอ้ยเขาก็เลยให้เรานะคะส่งคลิป audition ค่ะเป็นคลิปเต้น ประมาณ หนึ่ง นาที พวกเราก็โอเคสนใจแล้วก็ส่งไป สุดท้ายก็ได้รับการคัดเลือก แล้วก็ได้ไปออดิชั่นกับทาง Rising Entertainment อีกทีหนึ่งค่ะ
ตัวไมค์เองล่ะครับ มีความสนใจในชอบการเต้นหรือการร้องเพลงอยู่แล้วป่ะครับ
ใช่ คือก่อนหน้านี้ไมค์เคยเอ่อเป็นแบบว่าเป็นนักร้องวงดนตรีตอนสมัยมัธยม ใช่ แล้วก็เคยมีวง cover dance ของตัวเองมาก่อน ใช่ แล้วทีนี้เอ่อพอเห็นว่าทางบริษัทอะค่ะ ส่งอีเมลมาว่าเอ่อมีการเปิดรับสมัครนะคะ ที่แบบอยากจะหาดาว เราก็เลยแบบ เอ้าเราก็ชอบนี่ ถ้างั้นเราก็สมัครเลยละกันอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
อย่างเพลงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่า
อ่ะเราเป็นเราเป็นเราเป็นทายาทนักร้องอยู่แล้ว
เออ
อยู่ในดี
อะไรอะไรใหม่
เอ็น เอ
ๆ ที่คุ้นเคยเออใช้
อ่า
feel นั้น
เป็นไงครับเพราะว่าก็ต้องผันตัวมาเป็น T-Pop เนี่ย มันแตกต่างยังไง
ก็คือความจริงอ่ะเพลงเพลงคือเป็นไกอาเนาะก็เป็น
เออ
T-Pop ยุคแบบ สิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีความแตกต่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วเออแล้ว
ในเรื่องของแบบเอ่อสังคมคนไทยผู้ฟังที่เขาจะแบบมีความแบบเออเปิดรับ T-Pop มากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำออกมาในเวลานี้มันเป็นเวลาที่ถูกเวลาที่ใช่ แล้วก็เรายังได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เราชอบอยู่ ก็รู้สึกโชคดีตื่นเต้นแล้วก็ happy มาก
เอ็ม
เจนนี่เจเน่ค่ะแล้วก็ปกติก็คือสนใจในเรื่องการเต้นการร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ
และเจนนี่ครับ เต้นอยู่แล้ว
แต่ว่าแค่แบบว่ายังไม่มีลู่ทางให้ได้ไปแสดงอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอมีโอกาสก็รีบคว้าไว้ เพราะว่า เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแบบครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเรามาเป็น T-Pop idol
เอ็มมาล่ะครับ
ค่ะ ส่วนเอมมาก็จริงๆ เคยถูกส่งไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กมากๆแล้วค่ะ แล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราก็ชอบเต้นชอบฟังเพลง ตอนช่วงมปลายก็เคยมีวงดนตรีเป็นของตัวเองเหมือนกันของที่โรงเรียนก็ได้ลอง enjoy อะไรพวกนั้นรู้สึกว่าเออมันได้ลองอะไรใหม่ๆ แต่แอบกระซิบว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดนะคะ
อ้าวเหรอ
ใช่ติดตามไอจีน้อง
ใช่ ลา
ไม่ใช่แนว
ได้
วงการแล้ว
T-Pop เลยใช่ปะ
สาวเท่สาวเท่
เด็กเท่ค่ะเด็กเท่
แล้วแต่ละคนรู้ไหมครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเราจะกว่าจะผ่านการออดิชั่นเนี่ยมันต้องมากี่คนกว่าจะรู้สึกมาเป็นรวมกันถึงห้าคนอะไรเงี้ย
เออมันจะหลอมรวมเป็น Véra กันได้ยังไงให้มันยากง่ายขนาดไหน
หลายหลายคนอยู่นะคะแบบว่าที่เข้ามาออ่ดิชั่น
ใช พี่ลองคิดดูว่าแบบบริษัท AirAsia พนักงานก็เยอะมาก
อ่า
ครับ
ซึ่งอีเมลที่ชีร่อนน่ะก็คือร่อนให้ทุกคนในบริษัท
ทั้งบริษัท
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแบบลูกเรือเป็นเอ่อพนักงานภาคพื้นทุกแผนกเลยทุกอย่างเลย
จีเอส
ก็หลายพัน แล้วเขาก็หนูก็ไม่รู้นะว่าใครส่งอีเอยส่งคลิปออดิชั่นกันเยอะขนาดไหน แต่ว่าเห็นพี่ๆบอกว่าเยอะมาก นั่งดูกันเป็นวันๆ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอ่าใช่มา
ถูกใจเรา
ใช่ก็มาเป็นพวกเราเวล่าตรงนี
ถูกตาต้องใจของ
ต้องใจ
้
พวกเรานี่ล่ะ
เขา
แล้วพอมารวมตัวกันแล้วมันใช้เวลานานไหมในการฝึกฝนหลอมรวมเพื่อฝึก performance อะไรทั้งร้องทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็สักพักเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็เราอยู่บริษัทเดียวกัน แต่ว่าเราแทบจะไม่เคยเจอกันเลย
อ่า
อย่างเพลงเพลงกับมินเนี้ยเป็นลูกเรือแล้วน้องน้องสามท่านเป็นเป็นภาคพื้น
เป็นพลังภาคพื้นใช
ว่าคือเออ
ซึ่ง่เราก็โอกาสที่จะเจอกันค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าแบบคนมันเยอะ แต่ว่าเอ่อด้วยความที่บริษัทเนี่ยก็คัดเลือกคนที่มีความสามารถโดดเด่นที่หลากหลาย แล้วก็เอามารวมกันคือเขาดูแล้วอะค่ะ ว่าถ้าคนเนี้ยมันอยู่ด้วยกันมันได้มัน
มันน่าจะกลมกล่อม
อ่าเคมีมันได้
กลมมันดี
อูมามิ
อ่า
ใช่เราก็เลยมีการแบบเอ่อมาเรียนปรับพื้นฐานกันเล็กน้อย
อืม
ก่อนที่เราจะแบบ
มาฟอร์มวงใช
ลุยเต็มที่ใช่
ปรับ่จูนกันยากไหมครับแต่ละคนต้องมารวมตัวกันเป็นวงเวลา
เพราะว่าไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยอะไร
เออ
สำหรับหนูคือแบบว่าหนูไม่เคยเจอใครเลยยกเว้นเอ็มมาเป็น
ด้วย
จี เอส อยู่ทีมเดียวกันค่ะ แต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแบบ friendly มากมาวันแรกคือ คุยกันเหมือนสนิทกันมาเป็น เป็นปี
เหมือนสนิทกันมาเป็นปี
เป็นเป็น
อ๋อดีจ้า
แล้ว
skill อย่างหนึ่งของพวกเรา
เรื่องดีเนาะเป็นเรื่องดีโอเคโอเค
เข้ากันง่ายมากเลยค่ะ
ด้วยด้วยความที่ตารางงานเราก็คือไม่เคยโคจรมาเจอกันเลยแล้วต้องมาเป็นศิลปินตอนเนี้ย
เออ จัด
เวลางานมัน
จัดการเวลาเรื่อง
จะยังไง
เออยังไง เวลางานเราเปลี่ยนไปไหมหรือว่าต้องแบบอะไรไหม
การ
ก็
มีเปลี่ยนบ้าง
คือมันคือเหมือนเป็นการแบบเราทำงานประจำคู่ไปกับงานเป็นเอ่อ
อ่า
งานศิลปิน
ศิลปิน
อ่า
ดังนั้นเราก็จะมีการจัดสรรเวลาค่ะ เรื่องตารางบิน เราก็จะแชร์ตารางกันว่าวันนี้ใครมีงานบ้าง ถ้าวันไหนที่ว่างตรงกันเราก็มาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
พูดถึงเพลงนิดนึง
ครับ
ชื่อเพลงว่า TikTok
TikTok Say
อ่ะยังไงฮะเพลงนี้สำหรับพวกเรา Véra
ครั้งแรกอะครั้งแรกที่ได้ฟังรู้สึกยังไงคะ
ครั้งแรกถ้าถ้าสำหรับไม้นะครั้งแรกที่ไม้ฟังไม้รู้สึกว่าหวานมาก
เออ
ครั้งแรกที่ฟังคือรู้สึกหวานมากคือภาพภาพที่คิดตอนแรกอะด้วยความที่แบบสาวหางแดงเนาะมันมีความ fierce มันมีความแรง
ความเปรี้ยว
เราเราคิดว่าเพลงอะมันควรจะออกมาแบบ ไม่ fierce ก็เปรี้ยวไปเลยแต่ครั้งแรกที่รู้สึกแบบมันมีความหวานมีความน่ารักแต่พอมาฟังจริงๆแบบว่า
อ่า
เหมือนย่อยย่อยเนื้อหาใช
บวกกับ perform ด้วยอะไรด้ว่ย
perform ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ยมันก็มีความซนความที่แบบเออยังคงคอนเซ็ปต์ความสาวหางแดงอยู่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเพลงก็คือตอนนั้นก็คือมันดีมากจริงๆแบบมันเลิศ
คือเลิศ
พวกเรามีส่วนช่วยลงไอดงไอเดียอะไรบ้างไหมครับหรือเสนอไอเดียที่แบบให้มันเข้ากับตัวเรามากที่สุดในเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางทีมเอ่อทีมเบื้องหลังที่คิดมาประมาณนึงก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาแบบ
มาคุยกัน
ลงความเห็นว่าเออสิ่งเนี้ยเราโอเคไหมเราชอบไหมหรือว่าถ้ามีอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเอออยากจะ add ลงไปอย่างเช่นแบบเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรประเภทเนี้ยเราก็สามารถ add ได้ก็รับฟังหมดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เปิดงานเปิดงาน
เออแต่ว่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีคนมาแบบว่ามีแฟนคลับเขาเรียกว่ามักเน่เนาะใช่ไหมเขาเรียกว่าแฟนคลับแฟนคลับใช่ไหม
ค่ะ แฟนคลับแฟนคลั
แฟนคลับแฟนคลับ
เออ
บ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับดีใจไหมครับ
ค่ะ
เป็นไง
รู้สึก ไม่ตื่นเต้น ไม่แบบ เก็บใจไว้ไม่อยู่แล้ว ตอนแรกทุกคนบอกว่าให้เก็บเป็นความลับสำหรับโปรเจกต์นี้ แล้วพวกเราก็รู้สึกว่ามันสนุกอะเราอยากจะปล่อยมันออกไปให้ทุกคนรู้เลย แต่ว่าเราได้อุบไว้ก่อน แล้วพอวันนี้มาถึงก็รู้สึกว่าพวกเราทำเต็มที่ที่สุดเลย ก็อยากฝากทุกคนให้ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กๆของเราด้วยนะ
ที่ถามเรื่อง เอ็ม วี นิดนึง
ครับ
เอ็ม วี บอกว่าได้ใช้สถานที่ถ่ายทำสถานที่จริงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ของของของลูกเรือ
ของ AirAsia เองเลยค่ะ
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างกับการทำงานเบื้องหลังการ
จะเป็นจะเป็นสถาน
เอ็ม วี
ค่ะ คือสถานที่ที่อยู่ใน เอ็ม วี นะคะ ก็จะเป็นสถานที่เรียกว่าเป็น training center ละกัน
อ๋อ training center ของเอ
ของ Air Asia ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นที่ที่ลูกเรือเดี๋ยวไปฝึกไปเรียนวิธีการเป็นลูกเรือไป training ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็น facility ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ และก็เหมาะกับการไปกองถ่ายค่ะ <laughs> จริงจริงจริงก็สถานที่สวยงาม
ได้
สนุกไหมฮะกับการทำงานเบื้องกับการทำงาน เอ็ม วี ในตัว เอ็ม วี
สนุกสนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะสนุกมาก
ใช่ รู้สึกว่ามัน challenge ทุกอย่างเลย challenge ตัวเราด้วย
อ่า
challenge เขาด้วย
challenge พันเขาด้วย
เรื่องใหม่ๆ เรื่องใหม่
ใช
ก็หนูคาดหวังยังไงบ้างกับเพลงนี้เพราะว่าหลาย
่
ๆ คนก็เพิ่งได้ฟังกันแล้วก็บางคนก็อาจจะติดหูอย่างพี่ฟังก็ติดหูเนี่ยพวกหนูคาดหวังยังไงบ้างครับกับเพลงนี้
อ่า
ว่าคนดูจะติดหูไหมคนดูจะชื่นชอบไหม
ๆ ก็เอ่อติดหูหรือไม่ติดหูอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของทุกท่านแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยฝากฟังเยอะๆก็จะติดหูค่ะพี่
ฟังค่ะ
มีมี challenge
<laughs> ฝากแชร์กัน
เปิดวนไป
ไหม
เยอะๆ ฝากแชร์กันเยอะๆ
มี challenge ไหมมี challenge ไหม
เดี๋ยวอาจจะมีแน่นอนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามตามช่องทางหลักของ AirAsia นะคะ Facebook ไอ
อ่า
จี TikTok อะไรก็ว่าไป
อ่าฮะ
ให้น้องฝากถึงช่องทางของตัวเองไหม
เออโชว์สักหนึ่ง step ไหม
ฝากช่องทางก่อนว่าจะยังไงบ้างเผื่อใครอยากไปร่วมเป็นสมัครเป็นแฟนคลับของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไว้ไหมก่อน เออแล้วฝากติดตามเอ็มวีอยากฝากเพลงก่อน
เออ
ได้ก็เป็นช่องทางหลัก ฝาก
โอเค ก็อ่าสำหรับใครที่อยากจะติดตามพวกเรา VERA นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางหลักของ AirAsia ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube TikTok นะคะ แล้วก็เราจะมีลงผ่านสตรีมมิ่งด้วย ก็จะเป็น Spotify แล้วก็เป็น Apple Music ค่ะ ใช่ก็ฝากให้กำลังใจแล้วก็ support พวกเราเยอะๆนะคะ
ถ้าอยากติดตามน้องๆอะไรอย่างนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
เออแต่ละคนเลยอะไรเงี้ย
อ่าหลักๆก็จะเป็น ไอ จี ของเราก็ไปส่องใน ไอ จี หลักของ AirAsia แหละค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะไปแอบคอมเมนต์สติกกล้องสติกเกอร์อะไรไว้
อ๋ออ่า
เดี๋ยวมันจะยาว
มีใครอยากเสริมอะไรไหมครับ หรืออ้อนไหมเป็นแฟนตอนนี้
เออ
มักเน่มักเน่อ้อนหน่อย
เปิดโอกาสแล้วนะเต็มที่
อ่ะ
อ่ะให้ให้
แล้วนะ
อาชีพเสิร์ฟหน่อย
ให้มาให้
ขอให้น้อง
ค่ะ
อ้อนหน่อย
น้อยน้องน้อยอ้อนหน่อย
ค่ะก็ฝากติดตาม TikTok อีกของพวกเราด้วยนะคะ ดูกันเยอะๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ไว้มาเจอเราที่สนามบินและบนเครื่องนะคะ
โอเค
อ่าโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
อยากให้น้องโชว์ step เล็กน้อยนะ
ะ
ได้
ตั้งเล็กน้อยได้ไหมตั้งเล็กน้อยได้ไหม
สักเล็กน้อย
ได้ ไม่ไม่ไม่ต้องเล็กๆนะ
กว้างมาก
ไม่ต้องฟังว่าต้องฟัง
วงเล็กๆนะลูก
วง
แค่
โอเค
เล็กๆโอเค
เล็กๆได้เลย อ่า
ทำเป็นท่าอย่างเดียวก็ได้
เออก็ได้
ได้
อ่ะ
เอาที่หนูถนัดที่หนูถนัด
อ่า
เดี๋ยวลองฮุกแล้วกันนะ
อ่าตอน
ได
ลอง
นู้นอ่า
้
ฮุก แต่ไม่ต้องเดอะ
ใช่
ได้เป็นตัวติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยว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 เรียบหลอกเรียบหลอก
ผิดพลาดใหม่ก็เอาใหม่ได้
ต่อเลย
จริงอ่ะ
จริง Baby baby ขอ baby
โอเคขยับขึ้นมาหน่อยค่ะพี่พี่จะได้เก็บ
วงแค่นี้นะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะนับ
อ่ะไป
ห้าหก Time is going tick tock นะ
พร้อมนะคะ
นับสดมากคุณพี่
เออเก่งมากอันนี้แหละเราต้องได้สดๆแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไร
โอ
เริ่มแล้วบอก
พร้อมนะ
อ่า
เดี๋ยวไม่ปล่อยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวชนกันอ่ะพร้อม
ยังไงดี
นี่ล่ะ
อ่า
นี่ล่ะอ่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ ไปเริ่ม
ห้าหก Time is going tick tock tick tock ก็รู้ว่าเธอน่ะอยากจะ lip lock lip lock Ooh baby baby
อ่า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
อ่ะอย่าเพิ่งออกมาลูก insert ถ่ายภาพก่อนค่ะ
โอเค